ณ สมรภูมิรบที่ถูกย้อมด้วยสีเลือดและควันปืน เสียงคำรามของปืนใหญ่และเสียงกระสุนปืนกลยังคงดังก้องกังวานไม่หยุดหย่อน กองร้อยกล้าศึก หน่วยรบพิเศษที่ถูกส่งมายังแนวหน้าเพื่อยึดพื้นที่สำคัญ กำลังเผชิญหน้ากับการโจมตีอย่างหนักหน่วงจากข้าศึก แต่สิ่งที่พวกเขายังไม่รู้คือศัตรูที่พวกเขากำลังต่อสู้อยู่นี้ ไม่ใช่ทหารธรรมดา เมื่อความมืดมิดโรยตัวลงความน่าสะพรึงกลัวที่แท้จริงก็เริ่มคืบคลานเข้ามา เสียงปืนและเสียงระเบิดค่อยๆเงียบลงเหลือเพียงความเงียบที่น่าอึดอัดและลมเย็นเยือกที่พัดผ่านร่างทหารแต่ละนาย จากเงามืดมิดเริ่มปรากฏร่างของผู้คนที่สวมชุดเครื่องแบบทหารเก่าคร่ำครึพวกเขาเดินออกมาจากซากบังเกอร์และหลุมเพาะอย่างเชื่องช้า แต่สายตาที่จ้องมองมายังกองร้อยกล้าศึกนั้นว่างเปล่าและเย็นเยือกราวกับน้ำแข็ง สิบเอกสมรผู้บังคับกองร้อยสั่งให้ลูกน้องเตรียมพร้อมแต่ความสับสนเริ่มก่อตัวขึ้นเมื่อพวกเขาพบว่าร่างที่เดินเข้ามานั้นไม่มีเงาทอดลงบนพื้นดิน และเมื่อกระสุนปืนถูกยิงออกไปร่างเหล่านั้นกลับทะลุผ่านไปราวกับเป็นเพียงภาพลวงตา ความหวาดกลัวเริ่มกัดกินจิตใจทหารทุกคน พวกเขาไม่เข้าใจว่ากำลังเผชิญหน้ากับอะไร แต่สัญชาตญาณบอกว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่คน ทันใดนั้นเองร่างทหารผีเหล่านั้นก็พุ่งเข้าโจมตีด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ พวกเขาไม่มีอาวุธแต่พละกำลังกลับมหาศาลสามารถฉีกถึงร่างทหารเป็นชิ้นๆได้อย่างง่ายดาย เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและหวาดกลัวดังระงมไปทั่วสนามรบ กองร้อยกล้าศึกพยายามที่จะต่อสู้ แต่กระสุนปืนของพวกเขาไร้ผลต่อร่างที่ไร้กายภาพเหล่านั้น ทหารผีเข้าประชิดตัวและโจมตีอย่างโหดเหี้ยม เล็บที่ยาวและเย็นเยียบจิกกระทึงเนื้อหนัง ฟันที่แหลมคมกัดกินเลือดเนื้ออย่างกระหาย พลทหารที่ถูกโจมตีล้มลงด้วยความทรมาน ร่างกายของพวกเขาถูกฉีกกระชากอวัยวะภายในกระจัดกระจายเลือดสีแดงฉานไหลนองพื้นดินความตายเข้าปกคลุมกองร้อยกล้าศึกอย่างรวดเร็ว สิบเอกสมรสั่งให้ถอยแต่ไม่มีทางให้พวกเขาหนีพ้นกองทัพผีไร้เงาล้อมพวกเขาไว้ทุกทิศทาง ความหวังค่อยๆมอดดับลงในสายตาของทหารแต่ละนาย จ่าเดี่ยวผู้ที่เคยผ่านสมรภูมิมานับครั้งไม่ถ้วน พยายามที่จะต่อสู้จนถึงที่สุดเขาใช้ดาบปลายปืนแทงทะลุร่างทหารผี แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับมาคือความเย็นเยือกที่แทรกซึมเข้าไปในร่างกาย และรอยยิ้มที่ว่างเปล่าแต่แฝงไปด้วยความเย้ยหยัน ทีละคนทหารในกองร้อยกล้าศึกถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม เสียงปืนที่เคยดังกึกก้องแปรเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องโหยหวนและเสียงกระซิบที่น่าสะพรึงกลัวของเหล่าทหารผีที่กระหายเลือด สิบเอกสมรเห็นลูกน้องของเขาล้มตายไปต่อหน้าต่อตา ความสิ้นหวังถาโถมเข้าใส่ เขาพยายามที่จะต่อต้านแต่ร่างกายก็อ่อนแรงลงทุกทีในที่สุดเขาก็ถูกเงาทหารหลายตนรุมถึงร่างกายของเขาถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ความตายมาเยือนเขาอย่างทรมาน เมื่อแสงแรกของวันใหม่สาดส่องมายังสมรภูมิรบ สิ่งที่ปรากฏคือภาพอันน่าสยดสยอง ซากศพของทหารในกองร้อยกล้าศึกนอนเกลื่อนกลาด เลือดไหลนองพื้นดิน แต่สิ่งที่น่าขนลุกยิ่งกว่าคือ ไม่มีร่องรอยของศัตรูที่เป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่เลย มีเพียงเงาทหารจำนวนมากที่ยังคงเดินวนเวียนอยู่ทั่วสนามรบ พวกเขาหยุดยืนอยู่เหนือร่างไร้วิญญาณของทหารที่เพิ่งถูกสังหาร ราวกับกำลัง เก็บเกี่ยว วิญญาณของผู้ที่กล้ามาท้าทายอาณาเขตของพวกเขา ความเงียบปกคลุมสมรภูมิอีกครั้ง เหลือเพียงกลิ่นคาวเลือดและเสียงกระซิบที่แผ่วเบาของเหล่าทหารผีที่ยังคง เฝ้า สนามรบแห่งนี้ตลอดกาลไม่มีใครรอดชีวิตจากกองร้อยกล้าศึก ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา และไม่มีใครกล้าที่จะเข้ามายังสมรภูมิรบแห่งนี้อีกเลย ปล่อยให้เป็นดินแดนแห่งความตายที่ถูกปกครองโดยกองทัพผีไร้เงา หลังจากเหตุการณ์อันน่าสยดสยองที่กองร้อยกล้าศึกถูกสังหารจนหมดสิ้น สนามรบแห่งนั้นก็ถูกประกาศเป็นพื้นที่อันตราย ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้ แต่ด้วยความจำเป็นทางยุทธศาสตร์ กองพันพยัคฆ์หน่วยรบพิเศษอีกหน่วยหนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงด้านความกล้าหาญและยุทธวิธีอันเฉียบคม ได้รับคำสั่งให้เข้ายึดพื้นที่ดังกล่าว พันตรีวิชัยผู้บังคับกองพันนำทหารของเขาเข้าสู่สมรภูมิรบด้วยความมั่นใจ พวกเขาได้รับการฝึกฝนมาอย่างหนัก และไม่เคยหวาดหวั่นต่อศัตรูใดๆ แม้จะมีเรื่องเล่าที่น่าขนลุกเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับหน่วยก่อนหน้า พวกเขาก็ยังคงเชื่อมั่นในอาวุธและขีดความสามารถของตนเอง เมื่อความมืดมิดปกคลุมเสียงกระซิบแผ่วเบาและบรรยากาศเย็นเยือกก็เริ่มแผ่ซ่านเข้ามา พันตรีวิชัยสั่งให้ทหารเตรียมพร้อม เฝ้าระวังทุกทิศทางแต่ในความมืดมิดนั้นเองร่างของผู้คนที่สวมชุดเครื่องแบบทหารเก่าก็เริ่มปรากฏตัวออกมาจากเงามืด ใครน่าแสดงตัว เสียงตะโกนของผู้หมวดชาติชายดังขึ้น แต่ไม่มีเสียงตอบรับร่างเหล่านั้นเดินเข้ามาอย่างเชื่องช้า ดวงตาว่างเปล่าจ้องมองมายังทหารของกองพันพยัคฆ์ด้วยความเย็นชา ยิงเตือน พันตรีวิชัยสั่งทันทีที่กระสุนนัดแรกถูกยิงออกไป ทหารทุกคนก็ต้องตกตะลึงเมื่อร่างเหล่านั้นทะลุผ่านกระสุนไปราวกับไม่มีตัวตน ผี ผี เสียงหวีดร้องด้วยความหวาดกลัวดังขึ้นจากทหารนายหนึ่ง ความมั่นใจที่เคยมีเริ่มสั่นคลอน เมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากับศัตรูที่จับต้องไม่ได้ กองทัพผีไร้เงาพุ่งเข้าโจมตีด้วยความเร็วและความดุดัน พวกเขาไม่มีอาวุธแต่พละกำลังเหนือมนุษย์สามารถฉีกถึงร่างทหารได้อย่างง่ายดาย เสียงกรีดร้องดังระงมไปทั่วสนามรบอีกครั้ง กองพันพยัคฆ์พยายามที่จะต่อสู้พวกเขาใช้ปืนกลยิงกราดแต่กระสุนก็เพียงแค่ผ่านร่างผีไปอย่างไร้ผล ทหารผีเข้าประชิดตัวและโจมตีอย่างโหดเหี้ยม เล็บและฟันที่เย็นเยียบฆ่าชีวิตทหารไปทีละคน พันตรีวิชัยพยายามที่จะควบคุมสถานการณ์ สั่งให้ทหารตั้งแถวป้องกันแต่ความหวาดกลัวได้เข้าครอบงำจิตใจทหารหลายนาย พวกเขาแตกกระเจิงพยายามที่จะหนีเอาชีวิตรอด ท่ามกลางความโกลาหลพันตรีวิชัยเห็นผู้หมวดชาติชายถูกทหารผีหลายตนรุมถึง ร่างของเขาถูกฉีกกระชากเลือดไหลนองพื้นดินพันตรีวิชัยรู้สึกสิ้นหวังเขาไม่เคยเจอการต่อสู้ที่ไร้ทางสู้เช่นนี้มาก่อน เขาสั่งให้ทหารที่เหลือล่าถอยแต่ทุกทิศทางถูกปิดล้อมด้วยกองทัพผีไร้เงา ความตายดูเหมือนจะเป็นจุดจบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ขณะที่พันตรีวิชัยกำลังจะถูกทหารผีตนหนึ่งเข้าโจมตีอย่างจัง ทันใดนั้นเองก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด เงาดำทะมึนจำนวนมากพุ่งออกมาจากความมืด พวกมันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและดุดัน เข้าปะทะกับกองทัพผีไร้เงาที่กำลังโจมตีพวกเขา พันตรีวิชัยและทหารที่เหลือมองด้วยความตกตะลึง พวกเขาเห็นเงาทหารในชุดเครื่องแบบเก่าขาดรุ่งริ่ง เข้าต่อสู้กับกองทัพผีอย่างไม่เกรงกลัว แม้ว่าพวกเขาจะไม่มีอาวุธแต่ด้วยแรงโทสะและความอาฆาตพวกเขาสามารถตรึงร่างผีเหล่านั้นไว้ได้ พันตรีวิชัยจำชุดเครื่องแบบเหล่านั้นได้ มันคือชุดของทหารในกองร้อยกล้าศึก หน่วยที่ถูกสังหารไปก่อนหน้านี้ วิญญาณของพวกเขาได้กลับมาเพื่อ ล้างแค้น และปกป้อง ผู้ที่เข้ามาในพื้นที่ของพวกเขา การต่อสู้ระหว่างวิญญาณทหารสองกลุ่มเป็นไปอย่างดุเดือด กองทัพผีไร้เงาดูเหมือนจะตกใจกับการปรากฏตัวของวิญญาณที่ถูกสังหารไปก่อนหน้า พวกมันถูกตรึงไว้และถูกโจมตีอย่างหนักหน่วง พันตรีวิชัยและทหารที่เหลือฉวยโอกาสในช่วงชุลมุนนี้ รีบถอยออกจากสนามรบอย่างสุดกำลัง พวกเขาวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว โดยไม่หันหลังกลับมามอง ในที่สุดพันตรีวิชัยและทหารที่เหลืออีกเพียงไม่กี่นายก็สามารถหนีรอดออกมาจากสมรภูมิรบแห่งความตายได้อย่างหวุดหวิด พวกเขาบาดเจ็บทั้งร่างกายและจิตใจ และไม่มีวันลืมภาพการต่อสู้ที่น่าสะพรึงกลัวระหว่างกองทัพผีสองกลุ่ม เมื่อพวกเขาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่พวกเขาพูด แต่ทุกคนรู้ว่าสมรภูมิรบแห่งนั้นถูกสาปและวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตยังคงวนเวียนอยู่ พร้อมที่จะลากทุกคนที่เข้ามาใกล้ ไปสู่ความตายอันน่าสยดสยอง และในความมืดมิดของสนามรบเสียงกระซิบแผ่วเบาและเงาทหารที่เดินวนเวียน ยังคงเป็นเครื่องเตือนใจถึงการต่อสู้ที่ไร้จุดจบ และความอาฆาตแค้นที่แม้ความตายก็ไม่อาจดับลงได้